ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
พี่ตู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ คือมีเรื่องจะปรึกษานะครับ
มีเยอะไหม
จนตอนนี้ คือมาม่าปลากระป๋องหลายๆอย่างขึ้นราคาหมดแล้วนะครับ
ก็รู้อยู่จะมาถามส่งเดชอยู่นั่นแหละ
พี่ตู่พอจะช่วยได้ไหมครับ
นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะ
อ๋อ จะให้ช่วยคุยนะครับว่าตอนนี้คือผมไม่มีปัญญาซื้อแล้วอะครับ ราคามันขึ้นสูงเกินนะครับ ครับ พี่ตู่มีวิธีแก้ยังไงบ้างครับ ที่จะให้ราคาปลากระป๋องมาม่าลดลงนะครับ พอดีผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วครับ
ก็รอก่อน ประเทศชาติสำคัญกว่า
อ๋อครับ จะให้พี่ตู่ช่วยแก้ให้หน่อยครับ
หรือไม่ก่อน ผมถามท่านกลับไปบ้างอ่ะ ท่านคิดว่าไงนะ ท่านเป็นประชาชน เป็นสื่ออะ แล้วมาถามผมทำไมวะ
ไม่มีปัญญาซื้อ คือตอนนี้ที่พึ่งสุดท้ายของผมก็คือมาม่าปลากระป๋องครับ
ทำไม ทำไม
อ๋อ ผมไปต่างประเทศไม่ได้ครับ พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะครับ ครับ พี่ตู่ช่วยสอนให้หน่อยได้ไหมครับ
How are you?
ครับ
Good morning. Good afternoon. Fine, thank you. I'm so sorry. Huh? Go straight ahead and turn to the left, to the right. 100 step, step. แล้วอะไรอีก
น้ำมันขึ้นเรื่อยๆ ครับ